ลูกค้าค่ะวันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้าน รถอีแตนนะคะ สมหมายการช่างนะคะ วันนี้มานำเสนอรถอีแตนเครนนะคะ ลูกค้าค่ะ4ล้อนะคะ พร้อม กระเช้าไฟเบอร์กลาสนะคะ ตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นรถพร้อม ส่งมอบ ของอบต.โคกเลิงลมนะคะ อำเภอบำเหน็จณรงค์นะคะ แม่ค้าก็จะเหนื่อยนิดนึงเนาะวิ่งมา ตอนนี้นะคะน้องเอกกำลัง ลอง ยกเครนนะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นรถอีแตนนะคะ4ล้อนะคะรถอีแตนเครนนะคะ4ล้อค่ะพร้อมกระเช้าไฟเบอร์กลาสนะคะ ลูกค้าค่ะ ตอนนี้พาลูกค้ามา ยืดกระเช้า ให้ลูกค้าดูนะคะ ให้นายช่างอบต.ดูนะคะ วันนี้มาตรวจงานนะคะ ลองขับลองยกลอง test ระบบรถดูนะคะว่า เรียบร้อยไหมตรงตามสเปคหรือเปล่าค่ะ รถอีแตนรุ่นนี้นะคะ เป็นรถอีแตนเครนนะคะ4ล้อนะคะ พร้อมกระเช้าไฟเบอร์กลาสนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ พร้อมเครื่องคูโบต้า 15.5 แรงค่ะ รุ่นนี้นะคะ มีไฟฉุกเฉินด้านหน้าให้นะคะ ลูกค้าพร้อมยางอะไหล่นะคะ พร้อมอุปกรณ์ครบชุดค่ะ ความกว้างของกระบะคือ 1.7 เมตรนะคะ ความยาวก็ 3.5 เมตรนะคะ ลูกค้าค่ะ4ล้อนะคะ พวงมาลัย power นะคะ เบรกลมนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ รถกระเช้าเครนนะคะ รถอีแตนเครนนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น4ล้อค่ะ นี่ค่ะ กระเช้าไฟเบอร์กลาสรุ่นนี้นะคะ กันไฟฟ้าได้ 6,000 โวลต์นะคะ ลูกค้าค่ะ 6,000 โวลต์ขึ้นไปนะคะ สามารถใช้งาน ขนาดบรรทุกนะคะ ได้ถึง 4 ตันนะคะ เพราะว่า อบต.กำหนดสเปคมานะคะ ว่ากระบะให้มีความสูงแค่ 1.5 เมตรนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่ อันนี้ตอนนี้นะคะ นายช่างอบต.นะคะกำลังทำการ ตรวจงานนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ รถอีแตนนะคะ ร้านสมหมายการช่างนะคะ รับประกอบรถอีแตนนะคะ ลูกค้าค่ะหลายรุ่นหลายแบบนะคะ รถอีแตนเครน4ล้อ รถอีแตนเครน6ล้อนะคะ ได้หมดนะคะ ลูกค้าค่ะรถอีแตนแบบ original รุ่นกระบะไม้ก็ได้นะคะ ลูกค้าค่ะสนใจนะคะ โทรสอบถามได้ที่ 290834 เลยค่ะลูกค้าค่ะ มี 6 ล้อก็มีนะคะ กระบะอลูมิเนียมก็มีนะคะลูกค้าค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านหนองสมบูรณ์นะคะตำบลละหารนะคะลูกค้าค่ะอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ สนใจรถอีแตนไว้ใช้งานนะคะ อย่าลืมร้านสมหมายการช่างนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่ค่ะตอนนี้นะคะนายช่างอบตนะคะกำลังตรวจงานนะคะ ตรวจดูรถอีแตนนะคะ ยกกระเช้าดูยกเครนขึ้นว่าเครนของเราตรงตามสเปคหรือเปล่าตามแบบสเปคที่ทางอบต.กำหนดมาไหมนะคะ เครนตัวนี้ยกได้สูงสุดนะคะ ยาวประมาณ 7 เมตรค่ะ 7 เมตรได้ค่ะลูกค้าค่ะ กระเช้าไฟเบอร์กลาสนะคะ กันไฟฟ้าได้ 6,000 โวลต์ขึ้นไปนะคะ เป็นรุ่น 4 ล้อ ขับเคลื่อนทั้งหมด 5 เกียร์นะคะ 6 เกียร์ถอยหลังนะคะ ลูกค้าค่ะ พร้อมเครื่องคูโบต้าค่ะ 15.5 แรงนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะมีไฟฉุกเฉินนะคะ 2 ตัวนะคะ ไฟฉุกเฉินนะคะ ไว้ใช้งานเวลาจอดรถจอดอะไรเปิดไฟฉุกเฉินนะคะ แจ้งว่าด้านหน้ากำลังมีการใช้งานอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ยกได้สูงประมาณ10 เมตรนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ ตอนนี้นะคะเฮียสมหมายการช่างของเรานะคะกำลังแนะนำการใช้งานให้ลูกค้าดูอยู่นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะทำความยืดหยุ่นออกไปนะคะ ดูความสูงของการใช้งานนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังความเรียบร้อยนะคะกำลังเรสให้ลูกค้าดูนะคะว่ารถรุ่นนี้นะคะเครนยืดได้ยาวสุดเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้จากสายตาก็ 10 เมตรได้แล้วค่ะลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรถอีแตนเครนนะคะ 4 ล้อนะคะ ความสูงของกระบะ 1.5 เมตรค่ะลูกค้าค่ะ ความยาวอยู่ที่ 3.50 เมตรค่ะ ความกว้างอยู่ที่ 1.7 เมตรนะคะ เครนของเรานะคะ สามารถใช้สั่งงานได้ทั้ง2ทางเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่หมุนรอบตัวเอง 180 องศานะคะ ตอนนี้เครนน้องกำลังหมุนรอบตัวรถนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าก็จะหมุนตามนิดนึงอะเนาะ นี่นะคะ เครนสามารถหมุนรอบตัวได้ 180 องศานะคะ ลูกค้าค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้รถกำลังใช้ เครนหมุนรอบตัวอยู่นะคะ นี่ค่ะ รถรุ่นนี้เหมาะกับ การ ใช้ใน ศูนย์ราชการนะคะ เช่นอบต.หรือว่าการไฟฟ้าและถ้า เกษตรกรท่านใดสนใจนะคะ เหมาะแก่การใช้แบบว่า พืชไร่เช่นแบบว่าเป็นพืชผลไม้แบบ ทุเรียนลำไยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังเทสรถว่าหมุนได้รอบตัวเองถึง 180 องศานะคะ ลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ รถอีแตนรุ่นนี้เป็นรถอีแตนเครนนะคะ 4 ล้อนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ แหนบ 2 ชั้นนะคะ นี่ค่ะลูกค้าค่ะ รถ 4 ล้อมีพร้อม slow นะคะ และมีเบรกลมในตัวเลยค่ะ มีเบรกลมนะคะ นี่ความยาวของมันตอนนี้ดูจากสายตาก็คือ10 เมตรได้ค่ะลูกค้าค่ะ เพราะว่า เราก็มองจากสายตาเนาะ นี่ค่ะ ความสูงได้สูงมากเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ใครสนใจนะคะ รถอีแตนร้านสมหมายการช่างนะคะ รับประกอบรถทุกรุ่นทุกแบบนะคะ 4 ล้อก็ได้ 6 ล้อก็ดีค่ะ ลูกค้าค่ะ อยู่ที่ความต้องการของลูกค้านะคะ มีพร้อมจัดส่งทั้งเป็นกระบะไม้กระบะอลูมิเนียมนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0831290834 และ 0984610103 ค่ะลูกค้าค่ะ อันนี้ก็คือวันนี้นะคะ นายช่างอบต.นะคะอบต.โคกเลิงลมนะคะ อำเภอบำเหน็จณรงค์นะคะ ลูกค้าค่ะ มาตรวจความเรียบร้อยนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ ว่าควรมีจุดไหนที่ควรแก้ไข บ้าง จะได้ทำการแก้ไขและพร้อมจัดส่งค่ะลูกค้าค่ะ ตอนนี้นายช่างก็ทำการ ตรวจสอบอยู่นะคะ กับปลัดค่ะ